ทักทายตอนเย็นนะจ๊ะ วันนี้ก็มาหาเล็มมะขามเปรี้ยวยักษ์จ้ะ <laughs> ได้แบบนี้แหละ ฟักไม่ค่อยเหลือ ฟักไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกจ้ะ มาดูนะจ๊ะ วันนี้พ่อบ้านไม่ว่าง วันนี้พ่อบ้านไปหว่านปุ๋ย <laughs> มาเก็บเองละจ้ะ ฝักงามๆ ก็เก็บไปหมดแล้ว โอ้ย ก็เหลือแต่ฝักขอลอแค่แลนี่แหละจ้ะ ดูวะ นี่ ยังเหลืออยู่หลายอยู่นะนี่ ฝักขอลอแค่แล จะเอาไปแช่อิ่มเอาไว้กินเองก็ได้ดอกจ้ะ ฝักงามๆ ขายหมดแล้ว โอ้ย ขายดิบขายดีแกเอ้ย ยังบ่ทันได้โพสต์เลย จองหมดละ นี่ ฝักก็พอได้เล็มดอกนะเนาะ จะเอาไปทำกินเองดอกนะ นี่ ฝักมะขามเปรี้ยวยักษ์เนาะ ยังพอได้เก็บอยู่จ้านะคะ ฝักขอลอแค่แลก็ช่างมันเถอะ เอาไว้กินเองเนาะ ดู ฝนก็มืดไหมล่ะแกเอ้ย ฝน จะเก็บทันไหมเนี่ยนะ เรารีบเก็บเอา เก็บเอากันเด้อ <coughs> อ่ะ มันก็พอได้เล็มอยู่ดอกเด้เนาะ อ้าว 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 คนมาใส่ <laughs> นี่ เดี๋ยวย่าดึงก่อน <laughs> โอ้ย นั่นแหละ ย่ากองไว้นั่นแหละ เก็บซะ ใส่กระต่าเด้อ นี่เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายแล้วล่ะเนาะ ใส่ ใส่ อันไหนมันสูงก็เอาไม้เกาะอะ เนาะ น่ะ เลี้ยงให้ดี <laughs> ตอนแรกฉันว่าจะมาเอาจักอุถัง นี่เก็บไปเก็บมามันได้หลายคันละล่ะเนาะ น่ะ ได้แล้ว ถังก็เต็ม กระต่าก็จิเต็มอีกเนาะ แหม จะกินหมดไหมนี่น่ะ มันกินไม่หมดก็แจกเพื่อนอีกคือมันเก่าแล้วเนาะ โอ้
เห็น
โอ้ย ดูเถอะพี่น้องเอ้ย มาแล้วมืดตึ๊บเลย แม่ ตกแน่นอนเลยจ้ะ ได้เวลาก็มาเหมือนเก่านี่แหละเนาะ นั่น ยุ้ย จะกลับบ้านทันไหมนี่ เดี๋ยว กลับบ้านก่อนแหละ เดี๋ยวจะไปไม่ทัน ดู มาอีกแล้ว ตกอีกแล้วจ้ะ